กฐินจะพังอ่ะมันไม่มีกล่องซ่อมด้วยอ่ะ
ผมมี
แล้วคุณจะชนให้มันพังทำไมคุณขับไปก่อนเลยเดี๋ยวไว้เจอกันที่กาลาดก็ได้
ว่า แล้วผมขับชนตรงไหนเนี่ย
มันชนอ่ะเมื่อกี้มันปิวเลยเดี๋ยวมันพัง
ใครชน
คุณ
ผมไม่ได้ชน ถูกไหม
คุณตั้งใจให้มันพังเหรอ
ถ้าชนผมต้องหยุดด้วยทั้งคู่ แล้วผมชนตรงไหนเนี่ย
ไม่ชนก็ไม่ชนก็ได้
เอาเอาแล้วคุณรีบไปไหมเนี่ยสรุปคุณจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็จะไปแล้วไง
อืม
เนี่ยประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีก็บินแล้วเนี่ยแล้วคุณทำแบบนี้เดี๋ยวรถมันพังอ่ะไม่มีกล่องซ่อมด้วย
เอ้ยทำไมรีบไปจังล่ะครับมีธุระเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
คือกลับประเทศหรือยังไงฮะ
ไม่กลับประเทศค่ะ
อ๋อไปธุระ
ใช่แล้ว
อันนี้ยังคิดถึงยังคิดถึงไม่หายเลยนะครับเนี่ย
พูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าคะ
อืม กับทุกคนไหม ก็ไม่นะครับ
เราจะหยุดคุยกันตรงนี้จริงๆเหรอคุณคุณ
กระโดดกระโดดทีนึงกระโดดก็กระโดดแล้วกด
คุณ
กดเอกทีนึง
ถ้ากดเอกฐินจะกินต่ออยู่หรือเปล่าอ่ะ
มือ มือบักอะ กินต่อ โอเค
อ๋อโทนี่ คุณจะเอายังไงคุณพูด ฮะ เดี๋ยวเหอะ คุณมันโหคุณ
อ๋อน่าอาจจะอาจจะ
คุณ มันไม่มีข้าวไม่กินก็ได้ นิสัยไม่ดีเลย รออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องตามมาโอเคไหม
วันนี้วันเกิดที่มารีครับ
อยู่ โทนี่
จะเบรกให้ผมชนเพื่อ
ก็คุณจะชนน่ะ
อาจจะเบรกทำไมเบรกมันก็ชนดิ จะถึงไหมเนี่ยแบบนี้
พังเลย ซ่อม ซ่อมให้กฐินเลย ซ่อม ไปซ่อมเลย แล้วก็เอาข้าวให้กฐินด้วย เพราะว่าหิวมากๆมากๆตอนเนี้ย
<laughs> เรียกอะไร เรียกอะไร
ห้าสองค่ะ
เอาไก่สองไม้ได้ไหมครับแล้วคันนี้ ได้เปล่า
ไม่ได้
เอาเอาไม่ได้ย่างไก่เหรอ
แต่คุณอะต้องเอาข้าวให้กฐินก่อน
เอาเอาข้าวเหรอ
กฐินหิวข้าว ใช่ ห้าสองค่ะ คุณ หิวข้าว เดี๋ยวถ้าสลบขึ้นมานะ
ผมสัญญาว่าของในตัวคุณจะหายหมด
ซ่อมรถเลย ทำพังซ่อมรถเลย
เรียกช้างแล้วเรียกช้างแล้ว
มันพาว มันพาวสองพันห้าหรือเปล่าคะ
ถูก
รถแพงอ่ะ
ผมเรียกช้างให้แล้วครับรอบหนึ่ง
เรียกช่าง
ช้าง
ช้างก็ได้
<laughs>
นี่คุณจะไปทำอะไรต่อ
มาเลยมาละ ช้างซ่อมให้ทีครับ
สวัสดีค่ะซ่อมคันไหนคะ
ครับ สองคันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ใช้กล่องดูไว้หรือเปล่าคะพี่โทนี่
ครับ
โอเคค่ะ
เรียกอะไรครับ
หนึ่งสามห้าค่ะ
เออแล้วผักกัด
ขอบคุณค่ะ
ผักกัดผักกัดมายังครับ
ผักมาแล้วนะคะ
ผักมาแล้วเหรอครับ งั้น
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
โอเคครับ ช่างคนนี้ใครวะ น้ำผึ้งเหรอไม่ใช่ ใครวะกอย่า ปะวะ ใครอะชื่ออะไรรู้จักปะ นี่ช่างชื่ออะไรนะครับ
ซากิครับ
อ๋อกลับมาเป็นช่างเหรอ
ซาเพิ่งเป็น
ก็ก็ก็แบบว่ากลับแบบว่ามาหัดเป็นช่างถูกไหมครับ
อ๋อ ก็
ทำไมอยู่อยากเป็นช่างอ่ะ
จริงๆก็เป็น ซาชอบ ซาชอบเป็นช่างน่ะ
คนอะไรชอบเป็นช้าง
ช่างครับช่าง
ช่างไม่ใช่ช้าง
โอ้แต่
ขอบคุณนะคะ
ว่าไงครับ
เอ่อ รบกวนซ่อมตรงนี้เสร็จซ่อมตรงนู้นให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ
จงยืนบนรถแทนพี่มึงดิ ขึ้นมายืนดิขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมานะเดี๋ยวเพิ่งไป
ครับพี่
ช่างเรียกอะไรนะโอเคเอาไปที
หนึ่งสามห้าค่ะ
อันนี้เดี๋ยวของไปจูงอีกคันหนึ่งด้วย
ได้ครับ ให้ใช้กล่องของดูไว้เหรอคะ
เนี่ย กล่องพี่เลยใช่
โอเคค่ะ
คุณ
ว่าไง
กฐินจะเอารถไปเก็บ
แล้วไงอ่ะ
คุณบอกให้ เพื่อนคุณลงรถได้หรือเปล่า
น้องผม
น้องคะลงรถหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ต้อมรถเสร็จแล้วค่อยไปจงโอเค ตอนพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวจงไปกับช่างได้เลยนะน้องชายพี่จ่ายให้แล้ว
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับน้องชายเจอกัน โอเคเสร็จแล้วไป
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ช่างครับ
ซากิไปซ่อมให้จงด้วยนะ ไปซ่อมให้จงด้วย
ได้ค่ะ
น่ะ
ผมจะบอกให้ไปเก็บกระดาษเขียวได้
คุณ
อ่ะ คือหนีเพื่อไปเก็บกระดาษอื่นนะ ผมละเชื่อ
เก็บทันกฐินเก็บทัน
ก็ไม่ได้ว่าอะไรจะได้ มันน่า
ไม่ ไม่ต้องเลย
มันน่า มันน่าอวด
อะไร อะไร
มันน่าอวดเหรอ
จะมาชนใช่ไหมรู้กฐินเก็บทัน
ไม่มันน่าอวด เก็บทันด้วยเหรอ